ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ mcdevelopcraft.net เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นแนว network มีมินิเกมให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูระบบของ Survival Community ของทางเซิร์ฟเวอร์ Survival ของทางเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีระบบที่น่าสนใจนั่นก็คือ 1. เฟอร์นิเจอร์ของทางเซิร์ฟเวอร์มีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกซื้อได้ตามใจชอบ ที่สำคัญใช้เงินในเกมซื้อเท่านั้น 2. แฟชั่นสุดเท่ที่ไม่ต้องเติมก็สามารถหาได้จากการทำ quest หรือออนไลน์ เอาไอเทมมาแลกก็ได้นะ 3. สำหรับคนไหนที่อยากจะเปิดไมค์พูดคุยกับคนภายในเซิร์ฟเวอร์ เราสามารถไปลง mod เสริม ตามที่แอดมินได้ทำการกำหนดไว้ให้ได้เลยนั่นเองนะครับ มันจึงจะสามารถเปิดไมค์เพื่อพูดคุยกับคนในเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับผม และอีกหนึ่งระบบที่ผมคิดว่าเป็น signature ของทางเซิร์ฟเวอร์ นั่นก็คือระบบสัตว์เลี้ยงและรถสุดจ๊าบที่จะคอยเป็นคู่หูเดินทางไปกับเราไปทุกๆที่ บอกเลยโคตร cool แต่ระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกเยอะแยะและมากมาย หากทุกคนอยากรู้กันแล้วล่ะก็ เราไปดูพร้อมๆกันในคลิปเต็มกันเลยดีกว่าครับ Let's go สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นมาสำรวจกันในเซิร์ฟเวอร์ mcdevelopcraft.net นั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งปิดคลิปกันไปไหนนะครับ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีมินิเกมให้เราเลือกเล่น เยอะแยะมากมายพอสมควรเลย ที่สำคัญนะครับมินิเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับสามารถพูดในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมมินิเกมที่ผมจะพาทุกคนไปนั่นก็คือมินิเกม Survival Community Season 2นั่นเองนะครับแต่สำหรับคนไหนที่ไม่อยากจะเข้าไปเล่น Survival นะครับเขาก็มีมินิเกมนะครับผมให้เรานั้นเลือกเล่นเลยนั่นเองนะครับผมเอาล่ะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์กดให้ถึง 100 ไลค์ด้วยละกันนะครับผมจะเป็นอะไรที่ขอบคุณมากเลยนะ โอเคครับผมงั้นเราก็ไปเริ่มประจนภัยกันใน Survival Community Season 2 กันเลยดีกว่าครับ Let's go หลังจากที่เรานั้นทำการกดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมาเกิดตรงนี้เลย แต่ Resource Pack ของทางเซิร์ฟเวอร์จะยังไม่ติดเหมือนกับผมนะครับ ให้ทุกคนนั้นทับ RP นะครับผม มันจะเด้งข้อความนะครับ หลังจากที่เราทับมาแล้วประมาณนี้เลยนี่เองนะครับ อันแรกนะครับผมจะเป็นทางด้านดาวน์โหลดแบบ full นั่นเองนะครับผม ส่วนอันที่2นะครับผมจะเป็นทางด้านดาวน์โหลดแบบ low สำหรับคอมคนไหนนะครับสเปคยังไม่ค่อยสูง ผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดแบบ low นั่นเองนะครับผม แต่สำหรับผมนะครับคอมกลางๆก็สามารถเล่นแบบ
Okay.
full ได้แล้วนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าสมมติทุกคนไม่สะดวกนะครับในการที่จะกดคลิกเพื่อดาวน์โหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทุกคนนั้นสามารถกดนะครับผมทางด้านไอ้เจ้าคลิกตรงเนี้ยมันจะรับเป็นไฟล์ลิงก์นะครับแล้วก็เอาไปดาวน์โหลดเพื่อใส่ทางด้านหน้าเกมได้เลยนั่นเองนะครับผม หากทุกคนเข้ามาแล้วนะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นข้อความนะครับยินดีต้อนรับทั่วไปนี่เองนะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการรู้วิธีการเล่นนะครับผมก็ให้มาที่ NPC ตัวนี้ได้เลย กดไปนะครับหากเราเอาเมาส์มาชี้นะครับผมตามทางด้าน GUI ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งบอกนี่นะครับอันแรกก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งเบื้องต้นทั่วไปนี่เองนะครับผมอันนี้ที่2ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งเบื้องต้นในการ set home นี่เองนะครับผมหรือว่ากลับบ้านเนาะคำสั่งนี้นะครับก็คือจะเป็นด้านคำสั่งเบื้องต้นในการใช้ protect คำสั่งเบื้องต้นในการทับ AH หรือขายของให้กับเพื่อนร่วมในเซิร์ฟเวอร์นี่เองนะครับและคำสั่งนี้นะครับจะเป็นด้านคำสั่ง marry นั่นเองนะครับหรือว่าคำสั่งแต่งงาน ส่วนเจ้า Among Us อันนี้นะครับผมจะเป็นการจำกัดนะครับในการวางนะครับพวกวงจร redstone ต่างๆนานานี่เองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมก็คือจะบอกนะครับหรืออธิบายเกี่ยวกับสกุลเงิน gem นั้นคืออะไรนั่นเองนะครับ gem นี่คือค่าเงินอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เอาไว้สำหรับซื้อของพิเศษในเซิร์ฟเวอร์นี่เองนะครับวิธีการหาก็หาได้จากกิจกรรม หรือสามารถนะครับสนับสนุนในการเติมในเว็บช็อปได้เลยเองนะครับผมและตรงนี้นะครับจะเป็นด้านคำสั่งเบื้องต้นในการสร้างกิลด์สร้างแก๊งนั่นเองนะครับถัดมานะครับจะเป็นทางด้านวิธีการหาเงินภายในเซิร์ฟเวอร์ก็หาได้หลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านทับ AH ทำ quest ทับ job นั่นเองนะครับผมอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ หรือเรานั้นจะเอาพืชนะครับมาขายก็ได้เช่นเดียวกันส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน
Okay.
Battle Pass นะครับและอันนี้ก็คือวิธีการหา RP หรือว่า RP คืออะไรนั่นเองนะครับผมโอเค ถัดมานะครับหากเรา next ตรงนี้มานะครับผมก็จะเป็นทางด้านเกี่ยวกับไอเทมเสริมนั่นเองนะครับผมก็สามารถมาศึกษาไอ้เจ้าไอเทมเสริมได้ตรงนี้เลย มันก็จะมีการเพิ่ม buff เพิ่ม stack เพิ่มอะไรต่างๆนานาที่อยู่ในตัวเรานั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่เลือกเพศสำหรับคนไหนที่เพศชายก็ติ๊กไปสำหรับคนไหนที่เพศหญิงก็ติ๊กไปนั่นเองนะครับผมแล้ว
Okay.
NPC ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้านกฎของเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะมาอ่านกฎในเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถมาอ่านได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วเดินถัดมาตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นทางด้าน Protect นั่นเองนะครับหรือว่า NPC ซื้อ Protection นะครับ ระบบ Protect ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็จะเป็นทางด้านในหมวดหมู่ของดาวเนาะยิ่งดาวสูงนะครับก็แสดงว่าพื้นที่มันจะยิ่งกว้างขึ้นนั่นเองนะครับในการวางนั่นเองนะครับผมในการซื้อนะครับสำหรับไอ้เจ้าสิ่งข้างล่างเนี่ยคือจะต้องใช้ gem นั่นเองนะครับในการซื้อแต่ไอ้ข้างบนนี้คือใช้เงินในเกมนั่นเองนะครับผมในการซื้อเนาะแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้าน
Okay.
NPC นะครับที่แลกท็อตนะครับมาเป็นทางด้านบล็อกแสงวิเศษนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าบล็อกแสงวิเศษอันเนี้ยเมื่อวางนะครับมันจะส่องแสงประกายไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะประกายวิ่งวังขนาดไหนนั่นเองนะครับผมวางไปปุ๊บ มันจะเป็นทำนองนี้นั่นเองนะครับผมแต่มันไม่สามารถ ทุบออกได้นั่นเองนะครับผมวิธีการที่จะทำให้มันหายไปก็คือวางบล็อกทับไป ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมแล้วกันเนาะส่วน NPC ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านร้านค้าที่จะนำไอเทมต่างๆนะครับมาลดราคานะครับผมสำหรับไอเทมแฟชั่นไอเทมเติมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เขาจะจับมาขายนะครับเป็นเงินในเกมนะครับหรือว่าเป็น gem ที่ราคา drop ลงนั่นเองนะครับผมก็เขานั้นจะขายนะครับผมตามเทศกาลต่างๆนานานั่นเองนะครับผมเร็วๆนี้จะมีเทศกาลอะไรก็รอมาลุ้นของที่จะขายนั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับคนไหนที่เข้ามานะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับเหมือนกับผมเนี่ยมันก็จะให้
Okay.
protect นะครับให้พิซซ่าให้คบเพลิงแล้วก็ให้เตียงนะครับผมส่วนไอ้บัตรออนไลน์นี้มันจะต้องออนไลน์ครบชั่วโมงหนึ่งนั่นเองนะครับถึงจะได้มาเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านเกี่ยวกับพวก rank ในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมพร้อมกับจะบอกนะครับว่าความสามารถในแต่ละ rank เนี่ยหากเราเติมมันจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าระบบ rank เนาะส่วน NPC เจ้าหญิงอันนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านภารกิจประจำเซิร์ฟนั่นเองนะครับหากเรากดมานะครับมันก็จะเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนั่นเองนะครับเขาจะแยกไปในหมวดหมู่แบบแต่ละ choice เลยนะแล้วก็จะมีนะครับทางด้านบอกด้วยนะครับว่าใน choice นี้มี quest เท่าไหร่แล้วเราทำเสร็จไปแล้วกี่ quest นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับออกนั่นเองนะครับหรือว่ายกเลิก quest โดยประมาณนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะทำ quest ก็มาทำได้ตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเมนู GUI ภายในเซิร์ฟเวอร์เป็นทางด้านเมนูอำนวยความสะดวกนั่นเองนะครับเราสามารถทับ warp ก็ได้นะครับหรือกดที่ NPC ตัวนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมถัดมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่มีความคิดเห็นอยากจะให้เซิร์ฟเวอร์นั้นพัฒนาอะไรต่อก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นโดยการกดที่ NPC แล้วก็กรอกแพลตฟอร์มได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นทางด้านที่โหลด Resource Pack หรือผมได้ทำการสอนไปแล้วในการทับ RP นั่นเองนะครับเดินตรงมาตรงนี้สักนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นทางด้านโซน quest นั่นเองนะครับหากกดที่ NPC ตัวนี้นะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับอย่าขยับนะครับมันจะทำการ teleport มาในตรงนี้นั่นเองนะครับเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าที่นี่เป็นโซนสำหรับนำไอเทมมาแลก quest นั่นเองนะครับมีหลายรูปแบบตั้งแต่ง่ายยันไปยากเลยนี่นะครับผมแต่ณตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับผมก็จะมีทางด้าน quest ที่อยู่ตรงหน้าเราซะมากกว่านี่นะครับผมส่วนตรงอื่นก็รอการอัปเดตหรือว่าการพัฒนาต่อไปหรือเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเดินตรงมานี้สักนิดนึงนะครับผมจะเป็นทางด้านโซนสำหรับการประกอบอาหารนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นการ craft อาหารนี่นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านหม้อทำกับข้าวนั่นเองนะครับผมราคาสามารถซื้อด้วยเงินในเกมได้เลยส่วนอันนี้นะครับผมคือจะเป็นทางด้านสูตรอาหารเอาง่ายๆนะครับผมจะเป็นทางด้านระบบสูตรอาหารพิเศษนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นรูปหน้าต่างแบบนี้ถ้าเรากินแล้วมันก็จะฟื้นฟูทางด้านพวกเลือดอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือ NPC กดไป Event นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้าตลกบาร์กี้นี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน
Okay.
ล็อกอินรับของฟรีประจำวันนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีทางด้านล็อกอินรายวันกดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะรับไปมันก็จะได้พวกเมล็ดพืชนะครับผมแต่ถ้าสมมติทุกคนนั้นอยากจะรับวันต่อไปนะครับมันก็จะมีเวลาบอกอยู่นั่นเองนะครับว่าเรานั้นสามารถมารับได้อีกทีหนึ่งเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมและอันที่ 2นี้นะครับก็สามารถรับได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะน่าจะเป็นสำหรับแรงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนี่นะครับแต่ผมคิดว่านะครับสำหรับสายฟรีก็น่าจะมารับได้แหละเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าล็อกอินรับของฟรีประจำวันนั่นเองนะครับและตรงนี้ก็คือรับฟรีเมื่อซื้อ
Okay.
RP ครบ 300 นะครับหมดเขตวันที่ 30 นี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นทางด้านหมีแบบนี้เลยเฮ้ยเท่ว่ะหมีตัวนี้เท่ว่ะทำไมผมไม่ขอแอดมินมารีวิวให้ดูก่อนเนาะเรานี่ส่วนไอ้เจ้ากล่องตรงข้างหน้าเรานะครับผมจะเป็นทางด้านกล่องบริจาคนี่เองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะบริจาคของหรืออยากจะได้ของจากบริจาคนะครับมาหยิบได้ตรงนี้เลย ประมาณนั้นเองนะครับผมส่วนเจ้าข้างๆตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านตู้ ATM นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีข้อความบอกด้วยว่านี่คือระบบธนาคารผู้เล่นสามารถนำเงินมาฝากได้เมื่อผู้เล่นออนไลน์จะได้ดอกเบี้ย 0.1% ทุกๆ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติเมื่อผู้เล่นเสียชีวิตนะครับผมหรือว่าตายนะครับเงินจะหาย 50% นั่นเองนะครับโปรดฝากเอาไว้ด้วยอันนี้แอดมินได้บอกนะครับเตือนแล้วนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านระบบตลาดโลกหรือว่าทับ
Okay.
AH ก็ได้นั่นเองนะครับผมตามคำสั่งที่ผมได้ชี้แจงไปข้างต้นตรงนู้นแล้วนั่นเองนะครับผมศึกษาคำสั่งก่อนนั่นเองนะครับผมวิธีการขายเขาก็จะบอกว่าอยู่ที่ NPC ตัวนี้เลยนะครับทับ AH เว้นวรรค sell ถือของในมือนะครับผมแล้วก็ตามด้วยราคานะครับที่เราต้องการจะขายไอเทมนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นทางด้านโซนนะครับเกี่ยวกับขายของโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะขายของ monster ขายของพวกแร่นะครับผมหรือพวกยาต่างๆนานานะครับผมเราสามารถนำมาขายนะครับผมและซื้อได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม ผมพูดเลยนะครับค่อนข้างที่จะจัดเป็นระเบียบจัดเป็นหมวดหมู่มากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับไอเทมอันไหนที่ขายได้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าอันนี้นะครับราคาขายได้เท่านี้นั่นเองนะครับแต่สำหรับไอเทมอันไหนที่ขายไม่ได้มันก็จะการะบาดแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ดูง่ายๆเนาะโอเคเดินตรงมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ระบบนะครับเกี่ยวกับการ repair หรือว่าซ่อมของนี่นะครับผมถัดมาตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ทำนั่นเองนะครับผมแต่ก็จะเป็นทางด้านระบบอีกหนึ่งระบบนะครับผมเป็นสำหรับประดิษฐ์นั่นเองนะครับก็รอเขาอัปเดตมาก่อนละกันนะครับลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายมาที่ NPC ตัวนี้นั่นก็คือจะเป็นทางด้านร้านขายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วที่สำคัญนะครับแตกต่างแล้วแปลกใหม่จากเซิร์ฟเวอร์อื่นค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูในแต่ละหน้าละกันนะครับแต่ที่ผมไม่เคยเห็นนะครับนั่นก็คือ1เลยนะครับผมทางด้านโต๊ะแฟชั่นนะครับ2เลยนะครับผมจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับนี่เลยนะฮะเป็นร้านของเล่นนะครับผมร้านต่างๆนานานะครับซึ่งเอาไปประกอบฉากได้ โดยประมาณนี้นะครับตกแต่งบ้านได้สวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ตั้งแต่ข้างล่างนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นมาตรงนี้ละกันเนาะโอเคเจ้าตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านร้านซื้อหัวตกแต่งทั่วไปนั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของประดับนะครับประดอยประมาณนี้เดินตรงมาตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านระบบราคาหัวนะครับผมสำหรับคนไหนที่หมั่นไส้นะครับก็ตั้งค่าหัวเข้าไปเลยตั้งเยอะๆเลยให้โดนล่านั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นการอัปเกรดเลเวลของแก๊งนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถมาดูได้นะครับว่าถ้าซื้อแก๊งที่2มาเนี่ยนะครับผมจะรองรับได้7คนราคามันจะแตกต่างประมาณนั้นเองนะครับผมสูงสุดนะครับผมก็คืออันนี้รองรับได้30คนนั่นเองนะครับผมแล้วก็บ้านแก๊งก็ศูนย์เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
Okay.
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้ส่วนเดินถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมจะเป็นด้านร้านขายฉายาสุดเฟี้ยวนั่นเองนะครับก็คือจะมีฉายาแบบซื้อกับฉายาแบบฟรีนั่นเองนะครับซึ่งของฟรีนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยส่วนของเติมก็มีประมาณนี้ก็เท่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่ผมสายฟรีไงขอเอาเป็นเจ้าพ่อแล้วกันนะครับ <laughs> ถัดมานะครับผมจะเป็นทางด้านร้านขายสัตว์เลี้ยงและรถนั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นประมาณนี้เลยน่ารักมากเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถขี่ได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนไหนนะครับที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับส่วนรถก็จะเป็นประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะขี่ได้นั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้ราคาก็ค่อนข้างที่จะถูกนะเงินก็ไม่ได้หายากหรือหาง่ายจนเกินไปนี่นะครับผมส่วนระบบถัดมานะครับระบบตรงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับในการเล่นแต่เขาได้ทำการเขียนคำอธิบายบอกไว้นั่นเองนะครับก็คือหากเรากดมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นการอัปเกรดไอเทมต่างๆได้นั่นเองนะครับผมโดยการวางไอเทมไปประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่แน่นะครับว่ามันอัพจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่เคยอัพหรือว่าเคยผ่านในการเล่นระบบนี้ไปแล้วนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมทีแล้วกันนะครับว่ามันคือระบบอะไรนั่นเองนะครับผมแล้วถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านระบบเซตตัวของคอนกรีตนั่นเองนะครับผมเราสามารถนะครับนำผงคอนกรีตนะครับโยนใส่เจ้าถังอันนี้แต่ถังอันนี้จะต้องมีน้ำนั่นเองนะครับผมจะได้เป็นบล็อกคอนกรีตมาเลยนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเผานะครับผมโดยประมาณเนาะ
Okay.
รายละเอียดนะครับเขาก็จะบอกอยู่นั่นเองนะครับในการทำนั่นเองนะฮะโอเคเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมไอ้เจ้าระบบตรงนี้ก็รอการอัปเดตนะครับผมแต่เลี้ยวมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นด้านแชทสีต่างๆสุดสวยงามนั่นเองนะครับผมเรานะครับสามารถมาเลือกซื้อนะครับสีแชทต่างๆนานาได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับโดยการนะครับผมมาดูสีที่เราต้องการก่อน มาร์คสีที่เราต้องการก่อนนั่นเองนะครับผมจากนั้นก็มาซื้อได้ตรงนี้เลยณตอนนี้ผมได้ทำการซื้อไปแล้ว มันจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งที่ผมซื้อก็เป็นทรายอันนี้นั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 199 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าสกุล gem เนี่ย10 gem เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่น่าจะเท่ากับ 1 บาทหรือเปล่าลองไปดูที่เว็บไซต์ได้นั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นด้านระบบ
Okay.
skill นั่นเองนะครับผมนี่เป็นระบบ skill ประจำตัวสำหรับผู้เล่นนะครับผู้เล่นสามารถทับ skill ได้เลยนี่นะครับเดี๋ยวเราลองทับตามเขาดูนะทับ skill มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับก็คือจะโชว์หน้าต่าง skill ประมาณนั้นเนาะ skill จะทำให้ค่าสถานะของผู้เล่นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งเล่นนานนะครับยิ่งได้ค่าประสบการณ์ของ skill มากเช่นกันนั่นเองนะครับผมก็คือ skill เนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปนั่งล่า monster ลง dungeon นะครับเพียงแค่เล่นนะครับผมทำฟาร์มทำสวนทำไร่ AFK ก็ได้แล้วนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านระบบอัพ tier นั่นเองนะครับผมเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือของต่างๆนานาตาม tier นั่นเองนะครับผมก็สามารถมาดูได้ตรงนี้เลยแล้วของที่จะได้รับในแต่ละ tier มันก็จะมีบอกใน choice นั่นเองนะครับผมเห็นว่ามันจะเขียนว่ารางวัลจากการอัปเกรดนั่นเองนะครับผมโดยประมาณนั่นเองนะครับสำหรับการอัพ tier เนาะแล้วกล่องพวกนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านกล่องขายแฟชั่นนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าแฟชั่นซึ่งผมก็เปิดมาแล้วบอกเลยนะครับผมโอกาสได้เกลือนะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากส่วนใหญ่จะ drop แฟชั่นซะมากกว่านี่นะครับผมที่ผมเปิดก็คือกล่องนี้นะครับผมกับกล่องนี้เนาะ ได้เกลือมาก็แค่ไอ้2อันเนี้ยนะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเกลือเนาะเพราะว่ามันสามารถใส่มาในหัวนะครับหรือว่าทับ hash นะครับเพื่อเพิ่ม damage 10% นะครับผมโดยประมาณก็ประมาณนั้นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะดูว่า key แต่ละ key ราคาเท่าไหร่มากดที่ NPC ตัวนี้ได้เลยนะครับผมมันก็จะมี key ใช้เงินในเกมนะครับผมอยู่2 key นะครับแล้วก็ key ใช้ด้วย point ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ข้างหลังตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านทับ job นะครับผมเพื่อเลือกนะครับอาชีพต่างๆนานาเพื่อสร้างนะครับรายได้ให้กับเราได้อีกหนึ่งช่องทางถ้าสมมุติทุกคนจำทางด้านช่องบอกกดได้เขาจะมีเขียนนะครับว่าไอ้เจ้า job นี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านจุดแรกของสำหรับบัตร Battle Pass นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมทับ BP ดูก่อนแล้วกันนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับข้างบนก็คือจะเป็น quest รายอาทิตย์นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้ข้างล่างนี้นะครับคือจะเป็นการรับของรางวัลนั่นเองนะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยต้องรับข้างบนนะครับแต่สำหรับคนไหนที่เติม Battle Pass แล้วเนี่ยสามารถรับข้างล่างได้นั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะแล้วมันก็จะมีโอกาสได้ใบพวกนี้นะครับจากการทำ quest ใน Battle Pass นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาแลกเป็นทางด้านของนะครับผมสำหรับ Battle Pass โดยตรงได้เลยนั่นเองนะครับผมและตรงนี้นะครับก็จะเป็นด้าน Daily นะครับผม Login นั่นเองนะครับเรานะครับก็สามารถ login ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อได้เป็นทางด้าน Daily Login นั่นเองนะครับเป็นรูปไอศครีมอันนี้นะครับแล้วก็นำมาแลกเป็นแฟชั่นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านจุดแลกบัตรออนไลน์นะครับผมเอาคัมภีร์มาแลกเป็นแฟชั่นได้เช่นเคยโอ้โหค่อนข้างที่จะดีมากพอสมควรเลยส่วนตรงนี้นะครับก็คือ ร้านค้านะครับพิเศษ RP นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นไอเทมสำหรับ RP เนาะเดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน โคตรเท่เลยครับผมยังไม่ทันใส่เลยบอกว่าเท่ไปก่อนแล้ว <laughs> โอเคอันนี้น่าจะใส่ข้างๆนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผมน่าจะทับแฮชหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรเลยนะครับผมไอ้เจ้าอันนี้ก็คือเป็นไอเทมพิเศษประจำเดือนนะครับอันนี้ก็คือเป็นไอเทมเติมสะสมนั่นเองนะครับเดินตรงมาข้างบนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านโซน donation นั่นเองนะครับสำหรับโซน donation ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีเพียงแค่นี้นั่นเองนะครับผมแต่พวกแฟชั่นเนี่ยเขาบอกเลยว่าเน้นสำหรับคนออนไลน์นะครับผมไม่เติมก็สามารถมีได้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับมันจะเขียนว่า dungeon เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า dungeon มันจะเป็นยังไงบ้างนี่นะครับผมเราเดินประตูเข้าไปได้เลยป่ะ อ๋อ dungeon นี่คือรอการอัปเดตนี่นะครับหรือว่าเขานั้นจะเปิดนะครับผมเป็นทางด้านช่วงๆไปนี่เองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมทับ warp นะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่ามี warp อะไรกันบ้างมีโลกสร้างบ้านมีโลกใต้พิภพโลกใต้พิภพคือโลกอะไรอ่ะอ๋อเป็นโลกนรกนั่นเองนะครับแล้วก็โลกจุดจบนั่นเองนะครับผมมี dungeon ให้เราลงนะครับรอการอัปเดตยังไม่อัปเดตมาสำหรับโซนบอสนะครับโลกฟาร์มของโลกคาสิโนก็ยังไม่อัปเดตมานะครับผมก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมี PVP มีโซน donation มีโซนกาชานะครับผมเราสามารถวาร์ปได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MC Developcraft .net เองนะครับหากชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าผมรีวิวไม่ดีหรือมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ